กระบะพันแกร่งกับไททันค่ะ ปี 2021 ค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่มองหารถใช้งานนะคะ สภาพดีนะคะ ปีใหม่นะคะ ไม่ว่าคุณจะไปไหนนะคะ ขับง่ายแน่ๆ แต่คันนี้พี่ขวัญแจ้งไว้ก่อนหล่ออย่างนี้นะคะ เป็นชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งสไตล์ลิงบาร์นะคะ มาจากศูนย์ป้ายแดงเลย เป็นชุดแต่งพิเศษนะคะ อันนี้ไม่มีขายทั่วไปนะคะ รถคันนี้ไม่มีชนค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำค่ะ ไม่มีน้ำท่วมนะคะ สีสวยสดค่ะคันนี้ได้สีสดๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างจากศูนย์มาเลยนะคะ ไม่มีดัดแปลงเองนะ และที่แน่ๆ สีนี้ในโฆษณาในประเทศไทยตอนนี้มีไม่เกิน 9 คันค่ะ และของเราก็ถูกที่สุดด้วย ถูกที่สุดแล้วไม่เท่าไหร่นะคะ คุณลูกค้า คุณยังได้ดอกเบี้ยพิเศษวันนี้เอาไปเลยค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษเอาไปจริง ๆ เลยนะคะ ให้จริง ๆ ค่ะ 0% ค่ะสำหรับคันนี้เราให้คุณแน่นอน มาด้านข้างนะคะ คุณลูกค้าพี่ขวัญบอกไปแล้วเนาะชุดด้านหน้าสไตล์ลิงบาร์นะคะ ชุดแต่งพิเศษจากศูนย์นะคะ ด้านข้างก็ตีโป่งจากโรงงานนะคะ ไม่ได้ตีเองนะคะ มาตามด้วยบันไดโทนดำค่ะนะคะ สวยแบบนี้ไม่มีตำหนิแบบนี้ บ่งบอกว่ารถคันนี้ยังไม่เคยไปลุยงานหนักมาเลยนะคะ มาดูสิคะคุณลูกค้าค่ะสปอร์ตจริงๆค่ะคันนี้ได้คำว่าสปอร์ตค่ะ แข็งแกร่งแถมสปอร์ตค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ภายในตัดสีส้มโทนดำนะคะเขาเรียกว่าตัดโทนนะคะ คุมโทนนะคะคันนี้นะ คุณลูกค้าค่ะเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อค่ะ 4 wheel รุ่นใหม่นะคะ 4 wheel รุ่นใหม่ใช้ระบบไฟฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าไม่ต้องจอดเข้าเกียร์ให้ลำบากเลย ส่วนเบาะก็จะมีรูระบายอากาศความร้อนนั่งได้สบายและเย็นสบายกับเบาะหนังสไตล์ของไททันค่ะ ไททันให้ความหรูของรถมากๆเลยกับมิตซู4ประตูคันนี้นะคะ คุณลูกค้าคะคุณเข้าไปนั่งนะคะ คุณเข้าไปนั่งคุณจะรู้สึกถึงความเท่ ความโออานะคะคันนี้นะ ระบบเขาค่อนข้างไฮโซมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านข้างกว้างหมดเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งความ safety ของเด็กก็มีประตูล็อกเด็กเหมือนรถเก๋งทั่วไปเลยค่ะ มาด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะ คุมโทนด้วยโทนดำนะคะ สไตล์นี่ค่ะ จากศูนย์หมดเลยนะ ชุดแต่งจากศูนย์นะคะ คุณลูกค้านะคะ ไม่ได้สั่งติดตั้งเองนะคะ ตัวนี้เป็นแต่งพิเศษมาเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังแล้วว่าหรือว่าจะเป็นเซ็นเซอร์รอบคัน บันไดข้างนะคะ บันไดข้างขึ้นด้านบนนะคะ หรือว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้นะ คันนี้ยังไม่ถูกการรื้อใดๆจากป้ายแดงมา แล้วที่แน่ๆ คันนี้พี่ขวัญให้อีกนะ ใครกังวลเรื่องเกียร์ ใครกังวลเรื่องเครื่อง พี่ขวัญให้ไปเลยค่ะ การันตีเครื่องเกียร์ให้อีก 2 ปีเต็มเลย ไปดูกันต่อนะจ๊ะ คันนี้นะคะว้าวมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขานะคะ เป็นเนื่องจากเป็นตัวพิเศษนะคะ เป็น push start นะ ไม่ต้องใช้กุญแจหมุนนะจ๊ะลูกค้า ไม่ว่าจะเป็น cruise control นะคะ หรือว่าระบบนี่ค่ะ ไฟฟ้าค่ะนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าท็อปสุดของไททันนะ บอกเลยว่าเป็นรถที่ safety สูงแข็งแกร่งแกร่งแม้กระทั่งจุด safety เห็นแอร์แบ็กไหมเขาอยู่มุมนี้นะ ไม่มีนะรุ่นอื่น รุ่นอื่นจะอยู่ข้างประตูบ้างละข้างอะไรบ้างละแต่นี่อยู่กับตรงนี้เลยนะคะ เวลากระแทกนะ1แอร์แบ็กตรงนี้มีหลายรุ่นนะคะ Mitsubishi Triton นะคะ คันนี้นะคะ เครื่องดีเซลเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อ4 wheel นะคะ ใครที่มองหารุ่นนี้อยู่นะคะ เล่นไททันรุ่นนี้ต้องเล่นสีนี้กันเลยนะ ใครได้ไปพี่ขวัญยินดีด้วย คุณได้รถใหม่ค่ะ ปี 2021 คุณได้รถเกียร์ออโต้ค่ะ ขับง่ายค่ะ คุณได้ขับเคลื่อน4ล้อ4 wheel ค่ะ ขึ้นเขาลงห้วยหรือว่าไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาได้เลยนะคะ เวลาฉุกเฉินใช้ขับเคลื่อน4ล้อได้เลยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งจากโรงงานนะคะ เป็นแต่งพิเศษจากโรงงานนะคะ รีบมาจองกันเลยจ้า 0% กันเลยค่ะ